สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจเมื่อนี้ครับ มาสืบเบิ่งราคารถเกี่ยวข้าว ว่าเพิ่นสิเกี่ยวไรจักบาทนะครับ เพราะว่าเกี่ยวอยู่บ้านโคกสง่าตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น วันที่เจ็ด พฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกราคารถเกี่ยวอยู่เป็นหน้าโน่นนี่หน้าดอนนี่ครับสิเกี่ยวตกไรจักบาทเนาะ เอาว่าแล้วก็สิถามเพิ่นเบิ่งก่อนผู้เพิ่นพาไปหาเกี่ยวข้าวผู้เพิ่นรับจองรับคิวสำหรับรถเกี่ยวข้าวเนาะ นี่นะครับเกี่ยวอยู่กลางธงอยู่นั่นรถเกี่ยวกำลังมากำลังเกี่ยวข้าว นี่ ครับธงนี่วันเถาะ อันนี้ก็กำลังถอยรถมาใส่หม่องเกี่ยวข้าวหม่องแก้ข้าว อ่าอันนี้เจดาป้าดาไม่ละว่าอันนี้ป้าดาเด้อ ผู้เพิ่นพาหาคิวรถนี่ละ อ่าเอาถามกันนะป้า เกี่ยวข้าวปีนี้ตกไรจักบาท
ไร่ละแปดร้อย
ไรละแปดร้อยแม่นบ่
แม่น
เอออันนี้เกี่ยวอยู่บ้าน บ้านโคกสง่าตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่าคันเพื่อนๆเบิ่งอยู่นี่บ่ทันได้มีรถเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำติดต่อได้บ่
ได้ได้
เออนี่ทางติดต่อมาทางป้าดาเด้ออ่าผู้เพิ่นจัดคิววันเถาะ เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC เจ็ดสิบ นะครับ อันนี้ เออ เกี่ยวอยู่บ้านโคกสง่า ตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เกี่ยวดีครับเขาร่วงเขาล้นหน่อย อัตราการล่นก็ พอประมาณครับบ่หลาย ถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยเลยครับการล่นเขา เขายืนเกี่ยวง่ายครับ ไร่หนึ่งแปดร้อยบาทครับครับสำหรับค่าเกี่ยวปีนี้เนาะ สำหรับหน้าดอนนะครับ อ่า เพื่อนๆ สนใจ เพื่อนๆสนใจติดต่อเรื่องเกี่ยวข้าว หรือว่าเบิ่งแล้วว่ารถเกี่ยวหายากติดต่อได้ตามเบอร์ ในจอเลยนะครับ ขึ้นหน้าจอไว้ให้เรียบร้อยครับ อันนี้รับบริการเกี่ยวข้าว แก่ข้าว นะบริเวณใกล้เคียง อยู่ตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น สำหรับบ้านโคกสง่าบ้านงูจงอางนะครับ เกี่ยวดีครับ คนเกี่ยวกะเกี่ยวข้าวแบบใจเย็น อ่ะ ว่าเล่มขอบดีครับพี่น้อง แดนไปไล่เลย ชนิดว่าต้องมาเกี่ยวมือเสริมอีก โอ้ยตาย สบายบ่อยากเปิดข้างนี่รถเกี่ยวคันนี้เด้อบ่ได้เสียเด้อพี่น้อง เขาลงเขาตั้งเขานอน โอ้เกี่ยวได้หมดนะครับ มาตรฐานครับฝากไว้นะครับเด้อ กับรถเกี่ยวข้าวปีนี้อยู่บ้านโคกสง่า ตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ